ฝั่งนี้จะเป็นโซน ของกินกันนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยจะเป็นขนมจีนนะครับ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ลูกชิ้นไม้สิบบาทนะครับ
แถมห้าชิ้นจ้ะอยากกินอะไรคนเลย งานชิวเริ่ม
ซูชิห้าบาท
ตกใจตกใจแถมแถมน้อยไป น้องมันตกใจแถมน้อยไป ใจเย็น ทุกอย่าง ห้าบาทจากแถมห้าจ้ะ
ซูชิห้าบาทร้านใหญ่อยู่นะทุกคน ขนมปัง อันนี้ต้มเนื้อทุกคน เดือดเลยนะทุกคนดูน่ากินมากเลยมีไส้มีเครื่องในนะ ค่อยมาซื้อสักถุง อันนี้จะเป็นกุ้งแช่ กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ เป็นหมึกย่างด้วย เอาข้าวโพดถุงนะครับ ซื้อชิ้นครับหน่อย อันนี้ ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นหมึกย่างนะหมึกย่างนี่ก็อยู่ติดๆกันเลยนะทุกคน จะเป็นผัด นี่จะเป็นข้าวราดนะครับ ขนมไข่เต่านะฮะ ไก่ย่าง ไม้สิบบาทนะน่ากินนะทุกคน หม่าล่า ข้าวเกรียบปลา ก็จะประมาณนี้นะทุกคน กะหรี่ปั๊บ ไก่ยอทอด นิกะปังนะครับ สลัมมาก็ทานได้นะครับ ไก่เขยา ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube บังดิสฟอร์ดพาลุยก็ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ